คุณเคยลองเงี่ยหูฟังเสียงข้างในตัวเองไหมครับ ไม่ใช่เสียงหัวใจที่กำลังเต้น ไม่ใช่เสียงลมหายใจที่เข้าออก แต่เป็นเสียงของความเงียบ ความเงียบที่หนักแน่นและมั่นคง ที่ค้ำจุนทุกอย่างที่คุณเป็นเอาไว้ เราทุกคนมีโครงสร้างหนึ่งที่อยู่กับเรามาตั้งแต่จำความได้ มันเติบโตไปพร้อมกับเรา แบกรับน้ำหนักของทุกย่างก้าว ทุกความฝัน ทุกความผิดหวัง แต่เรากลับไม่เคยสังเกตเห็นมันเลย จนกระทั่งวันที่มันแตกหัก สิ่งนั้นคือกระดูก คำว่ากระดูกฟังดูแข็งทื่อ ไร้ชีวิต เป็นแค่โครงสร้างทางชีววิทยา แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไป เราจะพบว่ามันคือบทกวีบทแรกที่ร่างกายเขียนขึ้น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของการมีชีวิต อย่างแรกสุด กระดูกคือเสาหลักของตัวตน ลองจินตนาการถึงวันที่ไม่มีมันดูสิครับ ร่างกายของเราจะเป็นเพียงกองเนื้ออ่อนนุ่มที่ไร้รูปทรง เราจะยืนไม่ได้ จะเดินไม่ได้ จะแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก็ยังทำไม่ได้ กระดูกคือสิ่งที่มอบศักดิ์ศรีให้เราในการยืนหยัดด้วยสองขา คือสิ่งที่ทำให้เราเชิดหน้าขึ้น สู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกและปัญหาของชีวิต มันคือสถาปัตยกรรมภายในที่เงียบงัน คือบ้านหลังแรกของจิตวิญญาณที่ทำให้เราตั้งตรงได้ แต่หน้าที่ของมันลึกซึ้งกว่านั้น มันไม่ใช่แค่ผู้ค้ำจุน แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์ ลองใช้ปลายนิ้วเคาะที่กะโหลกศีรษะของคุณเบาๆสิครับ ข้างในนั้นคือจักรวาลทั้งใบ คือความคิด ความทรงจำ ความรัก ความกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันขึ้นเป็นคุณ ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ลองวางมือทาบลงบนหน้าอก สัมผัสซี่โครงที่โค้งงอโอบอุ้มหัวใจและปอดเอาไว้ อวัยวะที่เปราะบางที่สุด ที่สูบฉีดชีวิตและลมหายใจ กำลังได้รับการปกป้องจากโลกภายนอก โดยกำแพงที่มีชีวิตนี้ กระดูกสอนเราว่า สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด มักถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดเสมอ และเมื่อมีการปกป้องแล้ว ก็ถึงเวลาของการเคลื่อนไหว กระดูกเพียงลำพังไม่สามารถทำอะไรได้ มันต้องการกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเพื่อขับเคลื่อน มันคือคานงัด คือจุดหมุน คือเครื่องมือที่ทำให้เจตจำนงของเรากลายเป็นความจริง ทุกครั้งที่คุณเอื้อมมือไปคว้าหนังสือ กอดคนที่คุณรัก หรือแม้แต่ยกนิ้วขึ้นปาดน้ำตา นั่นคือการทำงานร่วมกันอย่างมหัศจรรย์ของโครงสร้างอันแข็งแกร่ง และกล้ามเนื้อที่ทรงพลัง มันคืออิสรภาพในการสร้างสรรค์ ในการเปลี่ยนแปลง ในการสัมผัสโลกภายนอก มันคือสิ่งที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นการกระทำ แต่เรื่องราวทั้งหมดมาถึงจุดที่น่าทึ่งที่สุดตรงนี้ครับ เรามักมองว่ากระดูกเป็นสิ่งที่แข็ง เกือบจะเหมือนหินที่ไร้ชีวิต แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ในใจกลางของกระดูกที่แข็งแกร่งที่สุด ในส่วนที่เรียกว่าไขกระดูก ที่นั่นคือโรงงานผลิตชีวิต คือแหล่งกำเนิดของแม่น้ำสีแดงที่ไหลเวียนหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกาย ใช่ครับ เลือดของเราถูกสร้างขึ้นจากแก่นกลางของกระดูก ความจริงข้อนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ มันบอกเราว่าสิ่งที่ดูแข็งกระด้างและตายด้านที่สุดจากภายนอก อาจเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาที่สุดก็เป็นได้ มันคือบทเรียนจากธรรมชาติว่า ชีวิตใหม่มักถือกำเนิดขึ้นจากใจกลางของความแข็งแกร่งเสมอ ดังนั้นกระดูกจึงไม่ใช่โครงร่าง ไม่ใช่กรอบป้องกัน ไม่ใช่เครื่องมือในการเคลื่อนไหว แต่มันคือรากฐาน คือผู้พิทักษ์ คือวิศวกร และคือบ่อเกิดแห่งชีวิตที่ซ่อนอยู่ภายใน มันคือประวัติศาสตร์ที่เงียบงัน ที่บันทึกทุกการเจริญเติบโต ทุกรอยแตก ทุกการสมานตัว คือเครื่องเตือนใจว่า แม้เราจะล้มลงกี่ครั้ง เราก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลุกขึ้นยืนได้ใหม่เสมอ ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังกดทับคุณอยู่ ลองหยุดนิ่งๆสักครู่ แล้วสัมผัสเข้าไปถึงแกนกลางของร่างกายคุณ สัมผัสถึงโครงสร้าง 206 ชิ้น ที่กำลังทำงานอย่างเงียบเชียบ เพื่อค้ำจุนให้คุณยังคงตั้งตรงอยู่ได้ แล้วลองถามตัวเองดูนะครับว่า นอกจากกระดูกที่มองเห็นและจับต้องได้ อะไรคือแกนกลางที่มองไม่เห็นที่กำลังค้ำจุนหัวใจของคุณอยู่ในวันนี้